มาฟังพี่จูนทำประกาศต้อนรับผู้โดยสารบนเครื่องบินกันนะคะ เดี๋ยวพูดให้ฟังทั้ง สาม ภาษาเลยทั้งไทย อังกฤษ จีน พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่จูนนะคะที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ วันนี้พี่จูนมาในชุดแดงอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่จูนจะมาทำประกาศต้อนรับผู้โดยสารบนเครื่องบินให้น้องๆฟังกันค่ะ ประกาศที่พี่จูนทำเป็นปกตินะคะ จะพูดทั้งหมด สาม ภาษาด้วยกันนะคะ ก็คือไทย อังกฤษ และก็จีนนะคะ โดยปกติแล้วเที่ยวบินทั่วไปเนี่ยจะพูดแค่ สอง ภาษาคือไทยกับอังกฤษนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเที่ยวบินไหนเนี่ยบินไปเมืองจีนนะคะ ที่มีผู้โดยสารเป็นชาวจีนเป็นหลักเนี่ยก็จะพูดภาษาจีนเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ ถ้าเป็นเที่ยวบินภายในประเทศ จังหวัดไหนที่คนจีนเดินทางเยอะนะคะ อย่างเชียงใหม่ภูเก็ตนี้นะคะ ก็จะเพิ่มภาษาจีนเข้าไปค่ะ พี่จูนก็จะประกาศ สาม ภาษาเลยนะคะ ก็ค่อนข้างยาวแล้วก็เหนื่อยมากบางทีประกาศเสร็จแล้วก็หอบเลยนะคะ แต่ว่าเทคนิคในการที่จะทำประกาศต้อนรับบนเครื่องบินให้ผู้โดยสารเนี่ยแสดงความสนใจกับลูกเรือที่ยืนยืนพูดอยู่คนเดียวหน้าเครื่องได้นะคะ คือเราจะต้องใช้น้ำเสียงที่เป็นมิตรน่าฟังนะคะ พูดไปก็ยิ้มไปฮะให้เขาสนใจสบตากับผู้โดยสารนะคะ smile and eye contact ก็ยังคงสำคัญเหมือนเดิมนะคะ น้ำเสียงก็สำคัญ intonation สำคัญนะคะ ค่อยขึ้นขึ้นลงลงให้ผู้โดยสารฟังแล้วเขาแบบอยากฟังเราพูดนะคะ ต้องดึงดูดความสนใจคนนะคะ เวลาผู้โดยสารขึ้นเครื่องเนี่ยเขานั่งเล่นเกมฟังเพลงบ้างหลับบ้างดูวิวบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจสิ่งที่ลูกเรือพูดอยู่หน้าเครื่องบินสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ผู้โดยสารสนใจเราไม่ใช่สักแต่ว่าพูดไปเรื่อยๆตามหน้าที่แล้วก็จบไปนะคะ แต่ที่สำคัญบุคลิกภาพของเราก็สำคัญมากเช่นกันนะคะ ต้องยืนตัวตรงสง่านะคะ อยู่หน้าเครื่องยืนอยู่ตรงกลางทางเดินเลยค่ะ แล้วก็ถือไมค์นะคะ แบบประมาณนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกาศพูดให้ผู้โดยสารฟังนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนก็เนื้อหาประมาณเดียวกัน อาจจะแตกต่างที่คำบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็คือประกาศต้อนรับผู้โดยสาร แล้วก็อยากให้ผู้โดยสารปฏิบัติตามกฎระเบียบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อวยพรให้ผู้โดยสารมีความสุขกับการเดินทางค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มฟังประกาศกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มฟังจากประกาศภาษาไทยกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน แอร์เอเชีย บนเครื่องบินแบบ Airbus สามสองศูนย์ รุ่น สองร้อย เที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามหกสามหก ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ค่ะ ในเที่ยวบินนี้เรามีกัปตันณเดชน์และนักบินผู้ช่วยประกรณ์เป็นผู้ควบคุมการบิน ดิฉันณัฐิมาเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับค่ะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที เพื่อความปลอดภัย กรุณาเก็บสัมภาระในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ หรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน ยกเว้นบริเวณแถวที่หนึ่งและทางออกฉุกเฉิน สัมภาระทั้งหมดจะต้องถูกเก็บไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะเท่านั้น กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อย พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง ปรับพนักแขนลงและเปิดม่านบังแสงด้านข้าง หากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เครื่องเล่นเกมพกพา หรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบระงับสัญญาณ ขอความร่วมมือปิดอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ ขอเรียนท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะรับความสะดวกสบายและความประทับใจตลอดการเดินทางในเที่ยวบินนี้ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ประกาศภาษาไทยก็จบแล้วนะคะ ต่อด้วยภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็มีข้อควรระวังนิดนึงในเรื่องความเร็วในการประกาศนะคะ คือไม่ควรพูดเร็วเกินไป เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของภาษา ไม่ใช่ native speaker นะคะ ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษทุกวันเป็นภาษาราชการเหมือนคนอื่นเขาเหมือนชาติอื่นเขาอย่างอเมริกัน อังกฤษ ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องค่อยๆพูดนะคะ พูดเว้นวรรคให้ถูกต้อง พูดให้ชัดเจนนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ไม่ต้องรีบ accent นะคะ สำเนียงไม่ใช่สิ่งสำคัญ เราเน้นความชัดเจนในการพูด เราต้องพูดยังไงก็ได้ให้ผู้โดยสารทั้งหมดที่อยู่บนเครื่องที่เป็นชาวต่างชาติเข้าใจเรานะคะ อ่ะ มาฟังประกาศภาษาอังกฤษกันค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard AirAsia on Airbus three twenty two hundred series. This flight is F D three six three six bound for Chiang Mai International Airport. The commander of this flight is Captain Nadej, assisted by First Officer Pakorn, and I am Natima, your senior cabin crew today. This flight will take one hour and fifteen minutes. For your safety, please stow your hand luggage in the overhead compartments or under the seat in front of you, except seat row number one and over wing exit area. All belongings must be kept in the overhead compartments only. Put your seat in the upright position. Fasten your seatbelt. Secure your tray table to its original position. Put your armrest down and keep your window chest open. If you have been using any electronic devices, such as laptop computers, M P three players, portable game devices, and mobile phones in offline or flight mode, kindly power them off to prepare for takeoff. Please be reminded that all AirAsia flight is non-smoking flight. We wish you a pleasant flight. Thank you. ภาษาอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วไม่ยากนะคะ ขอแค่เรามั่นใจ แรกๆอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอประกาศไปนานๆ เราก็จะเริ่มชิน เราก็จะเริ่มรู้จังหวะนะคะ ว่าเราควรจะพูดเว้นวรรคตรงไหน ควรจะเน้นตรงไหนจุดไหนบ้างให้ผู้โดยสารสนใจเรานะคะ ยืนนิ่งๆตรงๆเข้าไว้ทำเป็นไม่อายทำเป็นไม่ตื่นเต้นเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็จะดีเองนะคะ ถัดมานะคะเป็นประกาศภาษาจีนค่ะ ภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่สามที่พี่จูนเพิ่งมาเรียนทีหลังนะคะ แรกๆที่ฝึกประกาศบนเครื่องเนี่ยก็โหตื่นเต้นมากๆเลยพูดผิดพูดถูกตะกุกตะกักนะคะ แต่คนจีนเขาก็น่ารักมาก ให้กำลังใจพี่จูนตลอดเวลาให้ประกาศจนจบให้ประกาศให้ถูกต้องให้ได้นะคะ ก็ฝึกมาเรื่อยๆจนประกาศคล่องนะคะ มาลองฟังพี่จูนประกาศภาษาจีนกันนะคะ ภาษาสุดท้ายภาษาที่สามแล้วค่ะ女士们、先生们，欢迎您乘坐亚洲航空公司前往清迈国际机场的 F D 三六三六七航班。预计空中飞行时间是一个小时十五分钟。机长及全体机组人员将竭诚为您服务。飞机马上就要起飞，现在客舱乘务员进行安全检查，请您在座位上坐好，系好安全带，调直座椅靠背，收起小桌板，放下扶手，打开遮光板。请将您的手提物品放在行李架里或您前面的座椅下方，请保持过道及紧急出口通畅。为了确保飞行及通讯系统的正常工作，在飞机起飞和下降的过程中，请不要使用手提电脑、M P 三等电子设备。在整个航程中，请不要使用手机、调频收音机等电子设备。在此提醒您，本次航班全程禁烟，在飞行途中请不要吸烟。今天祝您飞行愉快，谢谢。ประกาศภาษาจีนก็จบลงแล้วนะคะ ภาษาจีนเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องประกาศดังและฟังชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนจีนขึ้นเครื่องนะคะ นึกภาพว่าคนจีนเยอะๆเยอะๆเต็มเครื่องบินเนี่ยอาจจะเสียงดังแล้วก็วุ่นวายเต็มไปหมดนะคะ เราต้องพยายามพูดให้ดังนะคะ พยายามให้คนจีนมาฟังประกาศเราให้ได้ เพราะว่ามันเป็นการประกาศเกี่ยวกับกฎระเบียบเรื่องความปลอดภัยด้วย ให้นั่งรัดเข็มขัด เปิดหน้าต่างปรับเบาะให้ตรง งดใช้มือถือห้ามสูบบุหรี่ ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องสำคัญเป็นกฎระเบียบทั้งนั้น ผู้โดยสารจำเป็นต้องปฏิบัติตามนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนจีนมาฟังเรานะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ การประกาศสามภาษาของพี่จูนนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ความมั่นใจนะคะ แล้วก็การฝึกฝน พยายามฝึกประกาศเยอะๆนะคะ แรกๆอาจจะประกาศไม่ค่อยคล่อง ก็อาจจะต้องไปฝึกหน้ากระจกบ้าง ลองพูดในเครื่องจริงๆบ้าง ฝึกพูดไปทุกวันทุกวันมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ อ่ะพี่จูนขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าดีกว่า บ๊ายบาย